ดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พ่อถินฮักอีสาน <coughs> สิมาลาบปลาโจกครับ ปลาโจกนี่เป็นปลา
ลาบเหนียว
ลาบเหนียวปลาโจก ปลาโจก
ลาบ ฟักเนี่ยขอสิลาบ
ฟักแม่เกาะเป็นคนผู้ลาบ คือปลาโจก เอามาจากแม่น้ำโขง น้ำมูล ยังมี มันขึ้นมาจากแม่น้ำโขง ขึ้นมาน้ำมูลเฮา ทางเขื่อนปากมูล ปลาโจก อันนี้สิฟักลาบเหนียว หัวมันออก เฮาสิฟัก เฮาต้องทุบซะก่อน มันจั่งบ่เหลนเวลาฟัก ทุบให้มันอ่อนๆ เวลาฟักนี่มันจะบ่เหลน ถ้าเฮาบ่ทุบ เวลาฟักมันก็สิเหลน ออกจากเขียง
เอาลงแล้วก็ตกมาที่นี่
เฮาฟักแล้วเฮาก็สิซอยอัน
เอาข่าปะซอยจะนั่น
ซอยข่าใส่นำบาด เพื่อกันคาว ใส่ข่านำ ซอยบางๆ ข่าอ่อน
เปลือกข่าไก่เลย
หั่นบางๆ
แหลกหลาย เออ อยู่ในแบ่งหัวหอมมันบ่หมด
แม่น ปลาโจกมันขึ้นมาจากแม่น้ำโขง ปลาเพิ่น ปลาสิหากินได้ตลอดฤดูกาลเด้ มันสิขึ้นมา แต่ยามมันสิขึ้นมาวางไข่ ยามเดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 นี่
ปีนี้ว่าปลามาแต่ไส ซื้อนำพ่อใหญ่เอก โล 50 ตินี่
เดี๋ยวพ่อใหญ่เอก ท่าละถ้ำ
ลาบเหนียวหรือว่าลาบเตี้ย แซ่บหลาย ไม่ยังเสียงจักจั่นซั่นบ่
เพิ่นไปกางมองเอามาขายให้เพิ่น เพิ่นไปกางมองอยู่
อ้าว เว้าแล้วบ่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน ที่ฮักที่แก่นทุกผู้ทุกคนเนาะ วันนี้แม่ก็สิลาบเหนียวหรือว่าลาบเตี้ยนั่นล่ะ ปลาโจก ปลาโจกนี่ก็แซ่บส่ำกันกับปลาตองพู้นล่ะ คันผู้มักอีหลีก็ว่าตัวนี้ล่ะแซ่บกว่าปลาตอง สิเฮ็ดให้เบิ่งให้มากินนำกัน บาดนี้พ่อใหญ่ลาวฟักทางนั้น ฟักก็คือสับนั่นล่ะ คันมีขิงบ้านแบบเฮ็ดแจ่วบอง เฮาก็ย่างสุกๆ หอมๆ ฟักใส่ก็ได้ แต่ว่าอยู่นาเฮาเอาข่า บาดนี้วิธีเฮ็ดนี่ก็คือ เฮาเอาหัวเพิ่นออกเนาะ นี่หัวปลานี่ มาต้มให้มันเป็นน้ำนัว คันเว้าภาษากลางก็คือน้ำซุปนั่นล่ะ ต้มน้ำปลาแดก ให้มันเดือดๆ เฮาก็เอาน้ำปลาแดกเฮาลงนี่ ให้มันนัวๆ ส่ำต้มป่นนั่นล่ะ บาดกัน คันเพิ่นเดือดสุกแล้ว เฮายกลงไปให้เย็นได้บาดนี้ คันบ่เย็นนี่ เพิ่นสิบ่เป็นลาบเหนียวได้ ต้องให้เพิ่นเย็นซะก่อน เอานี่ล่ะลูกหลานติดตามต่อไปอีกเด้อ แม่สิไปตำบาดนี้เอา น้ำซุปเฮา น้ำซุปก็คือน้ำที่เฮาสิใส่ลาบเตี้ยลาบเหนียวน่ะ หอมกลิ่นปลาแดกใบมะกรูดจิ้มลงนี่ หัวปลาเฮาก็เอาลง สุกละ เฮาก็สิยกลงให้เพิ่นเย็น คันบ่เย็นนี่มันบ่ครบการลาบเหนียว แล้วมันสิเป็นลาบลวกลาบบด เอาไว้นี่เนาะ ไปเบิ่งวิธีถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งเด้อลูกหลานเด้อนี่ มื้อเช้านี่แม่บุญพ่อสอดเพิ่นมาขายไก่ เพิ่นเลี้ยงไก่ เพิ่นหยังล่ะ เพิ่นเอามาขายก็ซื้อนำเพิ่นนี่ นี่เด้ คันบ่เชื่อว่าไก่นี่ นี่เด้ตีนเพิ่นนี่ ตับเพิ่น เฮาก็เฮ็ดไก่เนื้อแดดเดียวนี่ ไก่แดดเดียว นี่หมักหัวตะไคร้ เฮาตำหัวตะไคร้ ใส่พริกไทย ใส่หัวกระเทียม กับเกลือกับรสดี ชูรสนี่ น้ำตาลนิดนึง มันจั่งสีแดงงามนี่ บ่ขายอยากก็มากินโลด เพราะว่าซื้อนำเพิ่นตัวหนึ่ง เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานกิน ไผอยากก็มา คันมามื้อนี้ทันอยู่ มื้ออื่นบ่ทัน เนี่ยลูกหลานถ้าเบิ่งลาบเหนียวเนาะ พ่อใหญ่ลาวเมือเอาครกใหญ่อยู่
มาเอาไก่เครื่องแดดไปแม่เกาะ ปิ้งให้ซิมมันก่อน เพิ่นคือว่าเป็นตาแซ่บแต่ของเพิ่น ลูกเพิ่นปิ้งซิมเบิด สามสี่ตอกอย่างนี้นะ สิให้เราเกาะปิ้งเบิ่งก่อน เออ ปิ้งเด้อ
อ้าว ยายสิไปปิ้งค่ะ กินกับลาบเหนียวคือกันเลย
โอ้ สิไปกิน เอาเก็บผักมากินกับลาบเหนียว นี่ขอเราลาบสาวเก็บผักก่อน เก็บดอกข่าบาดนี้ กินกับลาบกับก้อย ดอกข่ากินกับลาบกับก้อยได้เบิด ก็ดอกมันกำลังจะบาน วิธีกินกับจิบเป็ด กินเป็นถ้วนเป็นถ้วน โอ้ แซ่บกินกับอันลาบเตี้ยนี่ ดอกข่าอ่อนๆ ดอกข่า เราไปเก็บใบอันผักอันยอดอันนี้ ดอกข่ามา เฮาก็มาเก็บอันใบบักกอกอีก กินกับลาบ ใบบักกอก บักกอกบ้านเฮา ไว้แก่มาสุกเฮาก็ใส่ตำกุ้ง ใส่ก้อยกุ้ง ใส่อันตำบักหุ่ง ใบมันก็กินได้คือกัน ใบบักกอก ผักบักกอกบ้านเฮา กินกับลาบนะ โอ้ วิเศษขนาดเขาว่า เนาะ ใบบักกอก อ่ะ ใส่ผักกะเดาอีก วันนี้เฮามาเก็บผักกะเดา อ่ะ หลายเติบไปละ เบิดเครื่องกินกับลาบนี่ มีผักกะเดา มีผักบักกอก แล้วก็มีใบดอกข่า ฮะ หลายละ กำบักงามนี่
ปลาแดกก็ฮ้อน เย็นแล้ว สุกแล้ว หวานสิตำได้หวานลาบเหนียวนี่ อ้าว ลงไป ตำให้เพิ่นเข้ากันซะก่อน เอาข้าวคั่วลง ตำให้เข้ากันในลาบเหนียวนี่ น้ำ เฮาสิคนก็ต้องเย็นได้ ต้มน้ำปลาแดกนั่น เฮ็ดเผ็ดหลายเถาะ ใส่น้อย ใส่แล้วแต่มัก เดี๋ยวหอมจั่งสิหั่น ทุกวันตอมหลาย ตำให้มันเข้ากัน ใส่ผ้านัวผ้าไม้ยาเช็ดเหงื่อในลูกไว้ ไม่พี่ไข่น้องเนี่ยติ ไก่นั่น ไก่เพิ่งแดดนั่น เอาตำเด้อ ให้มันได้ที่ซะก่อน เข้ากันคักๆ เหนียวๆ เฮาก็จะเอาน้ำต้มป่นเนี่ย น้ำต้ม น้ำซุปมันนี่ล่ะ ลง ค่อยเอาลง ผู้เคยกินคือสิเข้าใจ ผู้บ่เคยก็เบิ่งเอาเด้อ วิธีทำ แม่กอพาเฮ็ดพาทำ แซ่บเด้อ ลาบปลาจอก ว่ามันลาบปลาตองพุ้น ปลาตองลางเทื่อก็บ่แซ่บเท่ากัน
แล้วแต่ผู้มัก ลางคนเขาก็มักปลาจอก
สากบ่แม่นสากกับครกหรอก สากสมัครเล่น สากกับครกอยู่ในบ้าน เอาแต่ครกมา เพิ่นเข้ากันคักๆ หอมกลิ่นข้าวคั่ว พริกป่น แล้วก็ข่าเฮาเอามาฟักใส่กัน สับใส่กันนั่น จักหน่อยสิหั่นหอมให้เบิ่ง หอมก็หอมรวมหั่นล่ะ มีใบมะกรูด ผักสะระแหน่ หอมเปรย์ ต้นหอม ผักชีหอม เอาใส่หอมรวม เหมือนว่าหอมรวมอยู่ ตำได้ที่แล้วเฮาเริ่มเอาน้ำลงแล้วบาด น้ำต้มป่นเฮาน่ะ น้ำซุปนี่ บ่ลงเทื่อเดียวได้ ค่อยเอาลง ก็จะคือสิว่าเมื่อยประเทศลาบเหนียว เฮ็ดยากคือหยังตัวอาหารนี่ เมนูตัวนี้เฮ็ดยากตัว คนสมัยโบราณ คนลาบเหนียวจนนอนเทิงคากกไม้พุ้นตัว แต่กี้เพิ่นเฮ็ดกินอยู่กับไฮ่นมไฮ่นา ได้หาปลามาได้แต่มูลแต่ซี่ มันยาก ลูกเต้าดำไฮ่ดำนา เมียลงไปดำไฮ่ดำนา พ่อไปหาปลา เตรียมของลงไปนำโลด ไปรุมหมด โอ้ย คัน นี่เฮ็ดยาก มันเมนูกินง่ายได้ลูกหลานนี่ คันบ่จักวิธีก็ถามแม่ก้อยอีกเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งเบิดแล้วอยู่ในคลิปนี่
อีกอาทิตย์หนึ่งแม่เกาะก็ดำนาบัดนี้
บ่ดำเด้อ เราไปหนีบ่ดำนาจักเทื่อ มีแต่หว่านกับหว่าน ข้อยอยากกินก็เป็นผู้หว่าน ดำข้อยเป็นนายจ้างแล้วจะเป็นผู้ดำ เอาใกล้สิได้ที่ให้ลูกหลาน ห่วย แต่ว่ามานั่งบนเดียวกันสิว่าเป็นตาสากใส่กันแต่ผู้เดียวนี่ หยุดโลด คันเบาว่าหนักหย่อนเฮาได้หั่น แต่เฮานั่งมันบ่หยุดได้ สร้างเป็น ซอยถี่ๆ แล้วอย่าซอยห่าง จักอยู่ว่าซอยถี่ๆ ใหญ่ได้ละ แต่ว่าบ่จัก แล้วจักว่าตัวเนี้ย แล้วจักว่าซอย แต่ว่าซอยใส่ลาบมันซอยถี่ๆ ลูกหลานอย่าสิลืม ช่องแม่กอพ่อถินฮักอีสานบ้านเฮาเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่ มื้อนี้ลาบเหนียว คำข้าวสวน ผักใส่บ่พุ่นน่ะผัก โอ้ บ่อยากเว้าเด้ อยากมากินนำกันเด้ อยากจะได้เดียวนี่ นะ
เอา ให้ได้นี่
ถ้าน้ำฮ้อนมันเป็นแนวนี้ได้ เบิ่ง เดี๋ยวใส่ก่อนแน่ เบิ่งปะ แต่จะเอาใส่หน้าห้อยหน้า ตัวนี้เฮาสิคนใส่กันซะก่อน หอมกลิ่นหอมรวมแล้วก็ข่า ข้าวคั่ว พริกป่น แล้วก็ข้าวมาซีมมึงเด้อพ่อใหญ่เฮาบาด ว่าเด้อตัวนี้เด้อ
น้ำผู้บ่กินก็มี เรื่องอยากกินสองอย่าง โอ้ย ฮ้อนท้องเจ้า
จ้ำก่อนที่ล่ะ เอาต้นอย่าจ้ำเด้อ ถ้วยเจ้าของนี่
ใช่ ถ้วยเจ้าของ
เอาผักมาโห้ยหน้านี่ ถ้วยเจ้าของ ผักโห้ยหน้า
โอ้ย
โห้ย ตัวนี้ผักโห้ย
โอ้ย แม่นเบิดตัวนี่ บ่โห้ยแต่ตัว
โอ้ย อยากเอ้ยแท้
อยากก็กินแหล้ว
อันนี้ผัก โอ้ย
โอ้ย
เอาไป ไปสิขัว
ขัวจังขัวมันดังค่ะ อาซีมไก่แดดเดียวนี่ โอ้ แดดเดียว เครื่องแดด เขาติ๊บหนึ่งอยู่หุ่นซีมนะไผ่
มาพี่น้อง เอา
แซ่บหรือว่าแซ่บ
เขือ
หุ่นถ้วยเนื้อมา
น้อยค่ำ น้อยค่ำ เอาพวกถั่วด้วยนะไผ่นี่ นี่ เอา
เป็นคนซีมตัวนี้ก่อนเนาะ จังอันนั้น
ข้าง
กิน
มันหามบ่ได้อะ
อันนี้นะ โคกใหญ่
ฮะ
ตำน่ะเบิดคุณภาพเนาะ
ผมแห้งแล้วสิบ่ได้ตำเถียวไหม
ของนาง ดอกข่า ก็คือหอดบักคิกก็บักลาเรื่อง
ลูกแก้วอยู่งานย่างอยู่เนี่ย
บักกึมคือกัน
หอยแม่ก็บักสู้
โอ้ย ไปกินบ่น้ำผัวบัด
โอ้กินดามันก็กำไรไปจ้ะพี่
เขายังแพงเนาะ มันพัก
มาหอดครับผมมากินน้ำเหล้าอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ย
สองต่อ
ได้ไก่แดดเดียวนี่
ขึ้นมาลาประจวบผู้ว่นไก่
ไก่ครึ่งแดดได้ว่ายสิซี่ไม่รู้ให้ร้านเบิ่ง
มันทำกับเอื้อนไก่เดียวเดียว
ซี่แม่ ครึ่งนึงยังวะ
โอ้ยสร้างดิน
<coughs> ย่างมาจำก็วิ่งบ่
สร้างดิน
กิน เขากินอยู่ให้ ที่พัก ใบมะกอกก็มี มาเด้อพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน แซ่บหลาย
คือจนบ่เห็นคำเขา
เอาเห็นนะ
จะบ่มันกินอ่ะ
เพื่อมาขี้บักลาเขาป้อนให้เป็นอันเป็นอันเนื้อปีมัน
โอ้ย
ยากจะเบิดเลย
มันเล็กหน่อยตัวข่อย
มา
นี่บอกผัวเรื่องหน่อยก็ผัวผู้เฒ่า
โอ้ยก็ว่ามันหน่อยนะมันหลดเถาเอามาหึง
คนมักผู้บ่าว
ทางเป็น
คนมักผู้บ่าวเขาเลยเอาหน่อย
เอาจะกินกันหน่อยๆหรอกหึงมาหลดเถา ก็คือดีแต่ไหนพ่
ไปแล้วพี่ <laughs> อย่าไปใส่มาเริ่มในมือ
ผักกับเรากินกับลาบเตี่ยมัน มาลวกมายังหรอกผักบ้านเฮา
ถ้ามันหดใช้หลายผัก
มาบ่กินพวกเรา ก็ไปตัดถึงกระบุญหัว
โอ้ยไปตัดเลย มันหยาดข้ามเดียวกันหลาย ไก่น่ะไม่ของตายมันบ่เน่าหรอกลาบที่มันสิบ่เต้าแซ่บ แซ่บอยู่บ่
ไก่ข้าวเดียวบนไก่แดดเดียว
ขอบคุณมากนะเขารักเขาชอบมากเจ้า
แล้วไป
น่ะ
ยิ้มว่า
เขารักขึ้นนึงขึ้นนางสูง
บ่แม่น
คือไปมาขอทานเขาสิว่าโอ๊ยกูจะมาเจ็บขา เราเจ็บขามันคนใหญ่กว่านึงเนี่ยมันหยาดไป
เจอกันจังกัน
กูไปสั่งจะไม่แบบ
เขาเพิ่นเนี่ยเหนียวกินน้ำกัน
โคกกับพี่หลายเลย
ได้แบบนี้ก่อน
กินทั้งหมาทั้งคนทั้งกินทั้งงอ
ฉันคนกินเดียวว่าใช้หมาข่อย
แสบขนาดว่า ไปมุกกินแบบว่าจะมากินน้ำกันหรือเปล่า
เจ้าก็บอกมัน
หลง
มันเป็นยังไง
อยู่หัว
โอ้ ยังจะบอกหินมาใส่
ปลาจูก็อยู่บนปลาตองเนาะ
มาเปียประโจก
ที่ลาบโอ้มันปีนก็มีบ่ผู้วนของสูงของมัน ก็กินอ่างก็แซ่บหมูมันไม่ไปก็แซ่บแซ่บ
แล้วหมูหอมมาหอมเพิ่นเพิ่นสิว่ามากินดองเพิ่นซื่อ
ให้รู้จักความ
ๆมาโคตรนะ
จักความเป็นเอง
โอ้ยคนบ่กี่ว่าตัวเลย
<laughs> ลาบเรียกก็แซ่บมันจะแน่แซ่บเนาะ
หอมมาหอมเพิ่น แต่ว่าเขาบ่ได้ห่อมามื้อนี้บ่ได้มา
ไปเอาเหล้าก็ได้
บ่แม่นหลงสีหลงสีเขา
ว้าย มาเด้อลูกหลาน แซ่บหลายจนหลงเว้า
หลงสั่ง
อ้าว อย่าลืมติดตามช่องแม่เกาะ พ่อถิน ฮักอีสานบ้านเฮาเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คิดฮอดคิดถึงแล้วก็แบ่งปันกันแหน่ มีความสุขก็เลยบ่วางแต่ความทุกข์น่ะ แม่เกาะบ่ฮับ แต่ว่าบอกพี่ๆ ดอก สบายแต่ความสุขเข้าไปก็เซาทุกข์ดอก มีกินมีอยากอิ่มพอกันก็มีความสุข ฮักแพงแบ่งปัน มีความสุขความเจริญเด้อ อยู่ดีมีแฮงจ้า พ้อกันคลิปใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกๆ คน
ที่ว่าเมื่อกี้ว่า